สวัสดีครับวันนี้เราไม่ได้รีวิวมือถือนะครับแต่รีวิว power bank 2 รุ่นจาก Xiaomi นะเป็นตัว10,000มิลลิแอมป์33 วัตต์นะครับอันนี้เป็นตัวเล็กเหมาะกับการพกพาต่างๆและตัวนี้ครับคือตัวจบเลยก็คือ10,000มิลลิแอมป์เหมือนกันแต่ชาร์จ 165 วัตต์ก็คือจะมี 2 ช่อง 120 65 นั่นเองอ่ะทั้ง 2 ตัวนี้วางจำหน่ายแล้วนะครับเป็นประกันศูนย์ไทยมีมอก.ถูกต้องเดี๋ยวเรามา test กันเลยว่า 8 เครื่องนี้ชาร์จได้เท่าไหร่บ้างสำหรับรุ่นใหญ่อย่าง 165 วัตต์นะครับก็จะเป็นรูปทรงแท่งนะครับซึ่งข้างในมันก็จะมีแบตเตอรี่ต่างๆนะครับและที่สำคัญคือมันมีสาย built-in ให้นะครับและสาย Type C ตัวนี้คุณสามารถชาร์จมือถือชาร์จแท็บเล็ตชาร์จคอมพิวเตอร์ได้สูงสุด 120 วัตต์จากตัวแบตเตอรี่เลยทีเดียวนะครับถือว่าดีแล้วก็มี USB Type C ให้อีกช่องหนึ่งนะครับสำหรับ in หรือ output นั่นเองนะครับก็ถือว่าดีนะสำหรับการใช้งานทั่วไปจริงๆอ่ะน้ำหนักก็ถือว่าไม่เยอะมากนะครับสำหรับการพกพาก็พกพาไม่ลำบากเท่าไหร่และที่สำคัญคือมีมอก.ถูกต้องนะครับสำหรับรุ่นที่วางจำหน่ายในไทยนั่นเองอันนี้ดีนะครับคือมันมีมาตรฐานความปลอดภัยต่างๆชัดเจนนั่นเองนะครับอ่ะ ตัวนี้ก็จะมีเรื่องของหน้าจอนะครับแต่หน้าจอก็แสดงแบตอะไรต่างๆตามปกติ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับก็ เราเริ่มจาก Nova 13 นะครับ โอเคสำหรับ Huawei เนี่ยเท่าที่ลองก็คือได้ประมาณ fast charge เนาะคือไม่ได้ถึงขนาดแบบ 22.5 หรือเร็วกว่านั้นนะครับ รุ่นที่ 2 คือ Poco X7 Pro นะ มาชาร์จแม่งเลยมา โอ้ขึ้น 90 นะครับ เฮ้ยดีโอ้73 แสดงว่ายังเต็มอยู่ 79 80 81 รุ่นที่ 3 คือ iQOO 13 นะครับเดี๋ยวเรามา test กันปึ๊บ ขึ้น flash charge นะครับแต่ไม่รู้จะขึ้นเท่าไหร่ 20 43 57 56 เพราะว่า maximum นี้ไปถึง 66 ได้เลยนะครับ รุ่นถัดมาคือ Honor X9C นะครับเรามาลองกันหน่อย ปึ๊บโอ้ขึ้น max 60 นะครับ ได้อยู่ได้อยู่เพราะตัวเนี้ยมันชาร์จได้ที่ประมาณ 66 รุ่นถัดมาคือ Redmi Note 14 Pro Plus นะครับตัวเนี้ย120นะครับ นี่ไอ้คำว่า120ของมันเนี่ยได้ max เลยแหละ นี่มันจะขึ้น120งี้นะครับแต่แบตมันใกล้เต็มแล้วผมไม่ได้ใช้ตัวนี้เท่าไหร่นะครับก็ ถือว่ามันรองรับเต็ม120แล้วกันและรุ่นสุดท้ายคือ Realme GT 7 Pro นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าค่ายนี้จะชาร์จได้เท่าไหร่ ขึ้น SuperVOOC นะครับแต่คำว่า SuperVOOC ของนางเนี่ย โอ้23 25น่าจะได้27 28 31 มาดูอันถัดมานะครับกับ Xiaomi Power Bank 33 วัตต์ 10,000 มิลลิแอมนะครับก็จะเห็นว่าขนาดเนี่ยปุ๊กปิ๊กนะครับสามารถพกพาได้สะดวกกว่านะครับแล้วก็มีช่องเก็บนะครับตัวสาย Type C เหมือนกันเลยนะครับก็สามารถใช้หิ้วห้อยๆแบบนี้ได้นะ ก็ถือว่าสำหรับการใช้งานทั่วไปนะครับก็จะมี นี่มีไฟ LED ด้านข้างนะครับ4ดวงก็ 25x4 นะครับง่ายๆเลยแล้วก็มีรายละเอียดต่างๆบอกด้านหลังนะอ่ะเดี๋ยวเรามา test เหมือนเดิมเลยนะครับก็เริ่มจาก Realme GT 7 Pro นะครับขึ้น SuperVOOC เหมือนเดิม 18 19 24 ได้ 27 นะครับ max ก็ใกล้เคียงกับอันก่อน POCO ต่อเลย 23.6 22.7 20 25น่าจะได้ max เหมือนกันครับ น่าจะได้ประมาณ 27 ถึง 33 ถ้าแบตเยอะกว่านี้นะใช้ได้ครับถือว่าโอเคอยู่อันนี้ Redmi Note 14 Pro Plus อันนี้มันได้อยู่ละนะครับ33ถ้าแบตเยอะถ้าแบตน้อยๆเนี่ยยังไงก็เต็มครับ แต่นี่มันใกล้หมดละนี่คือ Honor นะครับ ลองดูปุ๊บ จะขึ้นเท่าไหร่เนี่ย 9.7 10.5 11.3 22 24 25ได้ประมาณ27นะครับใช้ได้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  แล้วก็ iQOO นะครับ โหค้างประมาณนี้เลยครับประมาณ20 22.4 20ประมาณเนี้ย20ก็น่าจะแม็กที่27เหมือนกันอันนี้ Poco X7 Pro ครับ 23.5 27โอเคมันก็วิ่งประมาณนี้นะครับ27โอเคใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้นะครับโอเค ก็สรุปเลยละกันคือเป็น power bank ที่ เน้นพกพาง่ายนะครับมีสายในตัวแล้วก็ มันมีพอร์ต Type C กับพอร์ต USB Type A อีกช่องหนึ่งสำหรับ output นะครับก็คือเอาไว้ชาร์จพวกอุปกรณ์เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยได้หูฟังอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ตัวนี้ไม่ถึงพันครับเห็นราคาปกติ899แต่ถ้าเก็บโค้ดก็น่าจะประมาณ 600-700 นะครับประมาณนี้ครับทั้งหมดนี้ก็เป็น power bank ของ Xiaomi ที่เปิดตัวล่าสุดนะครับก็ต้องยอมรับว่าเป็นรุ่นที่ราคาดีจริงๆนะครับและที่สำคัญคือมันได้มาตรฐานมอก.นะครับอันนี้คือเขานำเข้าถูกต้องทุกอย่างขออนุญาตถูกต้องทุกอย่าง ปลอดภัย 100% นะครับทั้งรุ่นเล็กและก็รุ่นใหญ่อย่างที่บอกไปนะครับราคาอยู่ที่ 1,590 บาทสำหรับตัว 165 วัตต์ส่วนตัวเล็กอยู่ที่ 899 นะครับไม่รวมโค้ดส่วนลดต่างๆอันนี้ลองไปหาเก็บกันได้ใครสนใจกดลิงก์บนคลิปหรือในคอมเมนต์ได้เลยผมแปะไว้ให้เรียบร้อยละสวัสดีครับ